ครับ สวัสดีครับ นักเรียน วันนี้ครูเต้ยก็จะมาแนะนำการเข้า Google Classroom นะครับ เดี๋ยว ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราไปเปิด ตัว Google นะครับ โปรแกรม เบราว์เซอร์ของ Google นะครับ ถ้านักเรียนอยู่หน้าจอแล้วก็ลองได้เลย นะครับ ที่หน้าจอของ Google เนี่ยนะครับ ก็จะมี ปุ่มทาง ขวามือด้านบนนะครับ คือลงชื่อเข้าสู่ระบบนะครับ ถ้านักเรียนเห็นนะครับ เราก็กดเข้าไป นะครับ ตรงนี้เนี่ยเนื่องจากว่าของครูเต้ยเนี่ย ได้เข้าใช้งานแล้ว มันก็จะขึ้นอีเมลของครูเต้ยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น ของนักเรียนเนี่ย มันจะยังไม่ขึ้นบางคนนะครับ ก็มีหน้าที่ที่จะต้อง ไปคลิกนะครับ ตัวใช้บัญชีอื่นนะครับ แล้วก็ไอ้ตรง ในช่องนี้นะครับ ในช่องอีเมลหรือโทรศัพท์เนี่ยให้เรากรอกนะครับ อีเมลนี้ก็จะเป็นอีเมลที่ทาง โรงเรียน ให้ นะครับ ที่ให้นักเรียนไปนะครับ ก็จะเป็น @cdti.ac.th นะครับ มันจะเป็น น่าจะเป็นรหัสประจำตัวนักเรียน แล้วก็ต่อด้วย @cdti.ac.th นะครับ แล้วก็กรอกลงไปเลย พอกรอกลงไปแล้วนะครับ แล้วก็กดปุ่มถัดไป นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็กรอกรหัส ผ่านนะครับ ซึ่งที่เขากำหนดก็คือของนักเรียนเนี่ยครูไม่แน่ใจนะครับ แต่เดี๋ยวเขาจะแจ้งไปเองว่ามันรหัสคืออะไร ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเลขท้าย บัตรประจำตัวประชาชน5ตัวนะครับ แล้วก็กดถัดไป นะครับ ทีนี้ เราก็เข้ามาแล้วนะครับ ของเนื่องจากว่าของครูเต้ยเนี่ยเข้าไปเปลี่ยนไอ้โปรไฟล์เนี่ยใส่รูปไปแล้วเนี่ยก็จะมีรูปของครูขึ้นมา แต่ว่าของนักเรียนจะไม่มี นะครับ ก็จะขึ้นตรงเนี้ย นะครับ เมื่อเอาเมาส์ ไปเจาะไว้นะครับ ก็จะขึ้นเป็นอีเมลที่เราล็อกอิน นะครับ เป็น pop-up อีเมลที่เราล็อกอินขึ้นมาอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นด้านข้างเนี่ยมันจะมีเหมือนกับตาราง อยู่นะครับ เป็นจุดๆๆนะครับ 9 จุดเนี่ย นะครับ เราคลิกไปตรงนี้นะครับ มันก็จะมี ไอคอน ขึ้นมานะครับเป็น pop up icon ขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับเราสามารถที่จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ นะครับทีนี้เราก็สังเกต นะครับเลื่อนมาสุดนะครับสังเกตไอคอนที่เขียนว่า Google Classroom นะครับซึ่งจะเป็นรูปเนี่ยนะครับเหมือนกระดานดำแล้วมี กระดานเขียวๆเนี่ยแล้วก็จะมีสี่เหลี่ยมสีเขียวเนี่ยแล้วก็มีสีเหลืองล้อมรอบ นะครับ ก็คลิกเข้าไปเลย นะครับ พอเข้าไปแล้วเนี่ย นะครับ เนื่องจากว่าอันนี้ของครูเต้ยเนี่ยได้เข้าคลาสเรียนบางคลาสแล้วก็สร้างห้องเรียนไว้ นะครับ ก็จะขึ้น อย่างเนี้ยแต่ถ้าเป็นนักเรียนมาครั้งแรกจะไม่มีพวกนี้อยู่เลยนะครับจะไม่มี บล็อกกล่องๆเนี่ยอยู่ นะครับ วิธีที่จะเข้าเรียนในห้องเรียนของครูเนี่ยก็คือ ไปคลิกเครื่องหมายบวก ตรง จอมุมขวาบนเนี่ยครับมันจะมีเครื่องหมายบวกแล้วก็คลิกเข้าไปปุ๊บ นะครับมันจะมีคำว่าเข้าชั้นเรียนกับสร้างชั้นเรียนนะครับ เนื่องจากว่านักเรียนเป็นนักเรียนนะครับไม่ใช่ครูเพราะฉะนั้นนักเรียนไม่ต้องสร้างชั้นเรียนนะครับนักเรียน เข้าร่วมชั้นเรียนนะครับคลิกเข้าไปเลยที่เข้าร่วมชั้นเรียน มันก็จะขึ้นไอ้ตัวนี้ขึ้นมา ตรงนี้ รหัสตรงนี้เนี่ยครับมันจะอยู่ในไหนครับมันจะอยู่ใน ส่วนใหญ่แล้วครูเขาจะส่งไปทาง LINE นะครับก็จะเป็นรหัสเนี่ยนะครับ นักเรียนก็ไป Copy มา ส่วนใหญ่มันจะเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย Copy นะครับอันนี้ปิดลงไปแล้วก็มา วาง นะครับแล้วก็กดเข้าร่วมนะครับ ทีนี้ถ้าครูเต้ยกดเข้าร่วมเนี่ยมันก็จะเข้าไม่ได้เพราะว่า คลาสเนี่ยครูเต้ยเป็นคนสร้างเอง นะครับ แต่ถ้าเป็นนักเรียนกดเข้าร่วมปุ๊บมันก็จะไปโผล่ เป็นคลาสเรียนของครูเต้ยนะครับก็คือวิชา ที่ครูเต้ยสอนพวกเธอนะครับ ตามนี้ นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการเข้า Google Classroom นะครับมีใครสงสัย ตรงไหนให้ไลน์มาถามได้ในกลุ่มนะครับ